ฝนปกแป๊กปกแป๊กมาอีกใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาวเฮา เมืองไทยเฮา สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สบายดี สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สินึ่งบักอึกินจ้าพี่น้อง ยายต่อมผ่าแล้วนึงนะคะ ผ่าเหลือไว้ครึ่งนึงแล้วก็สิสับเป็นชิ้นๆ ใส่ตู้เย็นไว้ อันนึงไปนึ่งแล้วจ้า นึ่งบักอึกินเล่นๆ คือสิแซ่บพี่น้อง เป็นตามันหวานดีให้ ยายต่อมสิแช่ตู้เย็นไว้ อันส่วนหนึ่งยายต่อมก็ใส่ซึ้งไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจยายต่อม ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง ชุมหนึ่งเอามาใส่ซึ้งแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็เทิงหุงข้าวเจ้า อันนี้หอมมะลิ อันนี้ข้าวกล้องค่ะพี่น้อง หุงเพื่อลูกสาวซื่อๆ ดอก อันยายต่อมก็กินข้าวเหนียวนั่นล่ะจ้า นึ่งอึ เดี๋ยวมันสุกแล้วเราค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิหน้าตาน่ากิน เอามาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง สุกหรือยัง โอ้ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว มาใส่จานกินกันเลยจ้า กินอันบักนึ่งบักอึเด้อจ้า เอาน้ำตาลโรยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทานบ่หวาน คันหวานก็บ่ต้องโรย กินแบบธรรมชาติธรรมชาติเฮา มาค่ะ มากินนำยายต่อมเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนี้เด้อค่ะ ปิดแก๊สเอาจานมาใส่ก่อนค่ะพี่น้อง สุกหมดแล้วจ้า ข้าวก็สุก ฟักทองก็สุกจ้า บ่ต้องได้เฮ็ดหลายเทื่อเนาะพี่น้อง มีซึ่งอันเดียวก็เฮ็ดได้หลายอย่าง จั่งซี้ละ แบบง่ายๆ สไตล์บ้านเรา ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มากินฟักทองนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ